สอนวาดการ์ตูนมัจจุราช by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดตรงส่วนที่เป็นฮูดคลุมหัวก่อนนะคะ ขีดเส้นโค้งให้มาจรดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นในใบหน้าจะเป็นหัวกะโหลก เนี่ยค่ะ ภายในฮูดเป็นหัวกะโหลกที่จะขีดมาลักษณะนี้นะคะ จากนั้นใส่ฟันที่เป็นกระดูกนะคะ จมูกที่เป็นสามเหลี่ยม และรอยกลวงโบของดวงตานะคะ เนี่ยค่ะ เนื่องจากเอียง สี่สิบห้า องศาตาด้านที่เห็นอยู่ด้านนอกจะใหญ่กว่าด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นฮูดที่คลุมค่ะ ลักษณะเป็นผ้าคลุมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นแขนด้านนี้ยื่นออกมา ส่วนอีกด้านก็จะพักไว้เฉยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะวาดเสื้อคลุมไว้ก่อน แขนอีกข้างก็แนบลำตัวประมาณนี้ค่ะ หรือใครจะวาดให้ถืออะไรก็ได้นะคะ แขนเสื้อก็จะเป็นเสื้อทิ้งๆยาวๆหน่อยค่ะ แต่เราจะให้ด้านนี้ถือขวานมัจจุราชนะคะ ก็จะวาดด้ามขวานขึ้นไปยาวๆอย่างนี้ค่ะ ที่ตั้งกับพื้นได้นะคะ ด้ามแบบว่ายาวมาก จากนั้นปลายตรงอาวุธตรงนี้จะแหลมและงุ้มลงมาลักษณะเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ ทีนี้เรามาวาดเสื้อคลุมให้เสร็จนะคะ เสื้อคลุมก็จะมีลักษณะปล่อยชายยาวๆไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นตัวที่ถือนะคะก็จะเป็นลักษณะของโครงกระดูกค่ะ อาจจะมีแค่สามนิ้วก็ได้นะคะ แบบนิ้วไม่ครบ เป็นข้อกระดูกแบบนี้ จากนั้นในส่วนนี้จะเป็น prop นะคะ ก็คือจะเป็นหลุมฝังศพ เพราะว่ามัจจุราชก็จะมีหน้าที่คือมารับชีวิตของคนไปนะคะ หลุมฝังศพก็จะมีตัวไม้กางเขนนะคะ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ อาจจะเพิ่มความหนาของตัวแผ่นหินตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นดิน จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาดำนะคะ จะเป็นหมึกซึมหรือเมจิกก็ได้ที่เรามี ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยค่ะ ในส่วนของใบมีดตัวขวานนะคะ เราก็จะตกแต่งแบบนี้ให้ดูมีความคมความวาวของอาวุธค่ะ จากนั้นก็ค่อยไปตัดเส้นในส่วนอื่นๆต่อไปนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้น เราจะถมดำนะคะในส่วนของดวงตา จมูก จริงๆข้างในฮูดใครจะเว้นเป็นแดงก็ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากให้เป็นสีดำก็สามารถที่จะถมดำไปพร้อมๆกับครูพี่เพื่อนได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่จะเก็บไว้ระบายสีก็ไม่ต้องถมดำในส่วนฮูดใดๆเลยนะคะ ก็เก็บไประบายสีได้เลย โดยส่วนใหญ่ตัวเสื้อคลุมจะเป็นสีดำนะคะ แต่เนื่องจากว่าจะต้องถมดำในปริมาณที่เยอะเกินไปดังนั้นครูเพื่อนจะเว้นไว้ให้คนที่วาดเสร็จก็ไปจัดการระบายสีต่อให้ อ่าให้เสร็จเองนะคะ ก็จะแค่ตกแต่งรอยกะโหลกร้าว ตกแต่งฮูดอะไรลักษณะนี้นะคะ จากนั้นด้ามขวาน ด้ามขวานก็ถมดำไปเลย ใส่ตัววิ้งวิ้งนิดนึง แล้วก็รอยยับตรงที่ฮูดหน่อยๆ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัจจุราชของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืม ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะ